คุณแลมโบ้ครับคุณสุพรอัฐาวงศ์ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะจริงๆแล้วเราก็พูดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้อำนาจเถื่อนในการนำพิจารณาคดีนี้แต่ทีนี้เราจะมาดูกันเรื่องของการไต่สวนดีกว่า
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมุมมองท่าน2 วันเป็นยังไงบ้างคะ
ผมไม่เห็นว่ามันมี อะไรแตกต่างไปจากตัวบทกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
คนที่มาเป็นพยาน ฝ่าย ผู้ร้อง ก็ดีฝ่ายผู้ถูกร้องก็ดีก็ว่ากันไปตามทัศนะของตน
ครับ
โดยเฉพาะฝ่ายที่เป็นผู้ร้อง ก็ไปจินตนาการ คำถามต่างๆก็พูดเล่าความถึงจะอาจจะอนาคตจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
ความจริงการตัดสินคดีหรือการมาซักถามความคดีในศาลนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในประเด็นของเรื่อง
ครับ
เพราะประเด็นเรื่องนี้มันมีแค่ตามมาตรา 68 เท่านั้นว่า คำร้อง ที่เสนอเข้าไปยังศาลขั้นต้นทีเดียวก็คือ 1 ศาลมีอำนาจรับหรือไม่
ค่ะ
2 การที่รัฐสภาทำการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 291 ให้อำนาจไว้ให้เป็นหน้าที่โดยเฉพาะของรัฐสภานั้น มีอะไรที่ ผิด ต่อเงื่อนไขของการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
คือเป็นการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
ครับ
หรือว่าเป็นการให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีทางที่ไม่ได้เป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือไม่ มาตรา 291 เขาก็บังคับไว้เฉพาะ2อย่างนะเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ประเด็นมันมีอยู่เท่านี้ไอ้ที่ถามความแล้วก็ก่อนจะถามตั้งเป็นคำถามมา ก็ เล่าเรื่องตามความคิดเห็นของตน ตามความคิดของตนว่ามันจะเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น เอาบรรยากาศความรู้สึกของตัวมาใช้
ค่ะ
ครับ
นอกเรื่องนอกราวกับที่รัฐสภาดำเนินการไป
ครับ
มันเป็นเรื่องนอกประเด็นทั้งสิ้น
ครับ เสีย
ส่วนฝ่ายของผู้ถูกร้องที่นำพยานเข้าไปให้ศาลไต่สวนนั้น
ครับ
ก็ได้เบิกความชัดเจนตามวิถีทางที่ รัฐสภาปฏิบัติไป
ครับ
ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา
ครับ
291 มันไม่มีอะไรผิดแปลกไปเลย
ครับ
เพราะว่าเขาเน้นไว้แล้วว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ให้แก้ไขเพิ่มเติมในสิ่งซึ่งรัฐธรรมนูญห้ามไว้ ซึ่งเขาก็ทำตามนั้นอยู่ เป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่มีข้อความอะไรแล้วยังห้ามไว้ ใน มาตรา 291 ที่ยื่นต่อ รัฐสภาให้พิจารณา ว่า ความจริงแล้ว ญัตติที่ขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐเลย
ครับ
เพราะว่าเขาบอกไว้แล้วว่า บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตรา ฉบับ 2550 เนี่ย ในหมวดหนึ่งว่าด้วยรูปแบบของรัฐ กับในหมวดสองว่าด้วย พระมหากษัตริย์เนี่ย ไว้คงเดิม
ครับ
ถ้าว่าตามหลักการที่พูดกันง่ายๆก็คือ รัฐธรรมนูญใหม่ที่สสรจะร่างออกมาเนี่ย ก็ต้องร่างอยู่ในขอบเขตที่เขากำหนดไว้นี้ ไม่มีใครเขาจะแหกคอกไปเป็นอย่างอื่นหรอก
ค่ะ
ครับ
คือการแก้ไขเพิ่มเติมที่ทำไปนี้มันก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามที่ระบุไว้ในมาตรา 291 นี้เองเพราะว่าบทบัญญัติในภาค ต้นของมาตราของรัฐธรรมนูญ 250 เนี่ย 2550 เนี่ยในหมวดหนึ่งเกี่ยวกับรูปแบบของรัฐ กับหมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ร่างออกมาแล้วก็ยังมีบทบัญญัติเหล่านี้ เหลืออยู่ตามปกติทุกอย่าง
ครับ
สิ่งที่จะแก้ไขเพิ่มเติมโดยดุลพินิจของประชาชนที่มาจากการเลือกสสรเข้ามาทำนั้น ก็เป็นบทบัญญัติ ที่จะทำการพิจารณากันไปร่างกันไปแก้ไขกันไปปรับปรุงให้ดีขึ้นตามหมวดอื่นๆไม่เกี่ยวกับสองหมวดที่เขาห้ามนี่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของที่เขาถามกันอย่างเมื่อวานเนี่ยว่าเอ๊ะ เมื่อร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาแล้วชื่อที่เรียกรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องใช้คำว่ายกเลิก รัฐธรรมนูญ ราชแห่งราชอาณาจักรไทย 2550 ใช่หรือไม่
ค่ะ
คือโดยปกติประเพณีเขาใช้คำอย่างนั้น แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ บทบัญญัติของ กฎหมายทั่วๆไปแล้ว มันเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมตามที่ระบุไว้ในมาตรา 291 นั่นเอง คือถ้ายกเลิกทั้งหมด มันก็หมายความว่า ไม่ได้เอาเนื้อหาของ รูปแบบของรัฐในหมวดที่หนึ่ง กับ หมวดที่สองว่าด้วยพระมหากษัตริย์ แต่นี่เขามีอันนี้อยู่ไม่ได้แตะต้องเลย
ครับ
มันก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมนั่นเอง
ครับ
มันไม่ได้ผิดตรงไหน
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแม้กระทั่งอัยการสูงสุดก็ดีนักสื่อสารมวลชนและก็นักวิชาการในมหาวิทยาลัยต่างๆก็เห็นว่าไม่ได้มีความผิดมีการล้มล้างตามมาตรา 68 เลยแต่อันนี้เราพูดกันแต่สมมุตินะฮะ ถ้ากรณีการวินิจฉัยออกมาเป็นทางลบว่ามีการล้มล้างเนี่ยอันนี้เราคาดการณ์ไว้เฉยๆนะแต่ว่าเท็จจริงเป็นยังไงเราไม่สามารถจะคาดการณ์คำวินิจฉัยได้อาจารย์คิดว่าถ้ากรณีคิดว่าผิดมาตรา 68 เป็นการล้มล้างการปกครอง ผมถามอาจารย์ว่า ทางการเมืองทางรัฐสภาเนี่ยควรจะเดินไปอย่างไรแนวโน้มมันจะต้องเดินอย่างไรอาจารย์ครับ
คือการวินิจฉัยต้องเป็นไปตาม
การเบิกความ
หลัก ของพยานหลักฐานและเนื้อหาที่ ร่างรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาเขาทำไปเอามาตรวจดูว่ามีอะไรที่ส่อแสดงว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่า จะไปเอาข้อมูลอื่นหรือเอาเรื่องนอกเรื่องหรือความรู้สึกของฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาวินิจฉัย
ครับ
มาเป็นหลักฐานในการออกคำพิพากษา
ครับ
หรือคำวินิจฉัย พอผมบอกไว้ตั้งแต่ วันก่อนๆแล้วว่า
ค่ะ
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนี้เป็นอำนาจเฉพาะของรัฐสภาตามที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 291 เขาไม่ได้ให้คนอื่นเลย
ค่ะ
ฝ่ายตุลาการไม่มีอำนาจเข้าไปแทรกแซงไม่มีอำนาจที่จะมาทำตัวอยู่เหนือ รัฐสภาซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติ เพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถ้าสมมุติว่าเราสมมติว่านะ ว่าถ้าออกมาเป็นแบบว่า หาว่าเป็นการล้มล้าง
ครับ
การปกครอง
ครับ
หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
ครับผม
มันก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ไต่สวนไปดิ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะในการไต่สวนข้อเท็จจริงไปมันไม่มี การ เปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเลย
ครับ
เพราะมัน ผมบอกเมื่อกี้แล้วว่า หมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่อย่างเดิมไม่แตะต้อง รัฐธรรมนูญมาตรา 2550 นี่เลยยังอยู่เหมือนเดิมทุกตัวอักษร
ครับ
ในรูปแบบของรัฐในหมวดหนึ่งก็อยู่อย่างเดิม
ครับ
เพราะนั้นถ้าหากวินิจฉัยออกไปว่าเป็นการล้มล้างมันล้มล้างอะไรมันไม่มี
ครับ
และข้อเท็จจริงมันยังไม่เกิด
ครับ
เขายังไม่ได้แก้ไขสำเร็จเลยมาตรา291เนี่ยสสรก็ยังไม่ได้เลือกมา
ครับ
มันไม่มีการกระทำอะไรที่จะมาเอามาวินิจฉัยรองรับคำวินิจฉัยว่าเป็นการแหกข้อ
ครับ
หรือเป็นการล้มล้างหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
ค่ะ
คำวินิจฉัยถ้าออกมาแบบนั้นมันก็ ไม่ถูกต้อง
ครับ
ด้วยข้อเท็จจริงและความเป็นไปที่รัฐสภาดำเนินการมา
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ที่ผมพูดอย่างนี้ผมพูดตามหลักกฎหมายตามหลักวิชาการ
ครับ
ตามหลักความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในการที่รัฐสภาดำเนินการแก้ไขอยู่
ครับ
ไม่ใช่กล่าวไปล่วงละเมิดดุลพินิจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีวินิจฉัยอย่างใดเป็นเรื่องของท่านไม่มีใครว่า
ครับ ครับ
เพราะว่านักกฎหมายทั่วๆไปซึ่งเป็นผู้มีวิชาชีพทางนี้ แทบจะเรียกว่า 100% นอกจากพวกที่แหกคอกที่อยากจะได้อำนาจนั่น
ครับ
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
พวกที่มีสุจริตชนทั่วไปใน การใช้วิชาชีพทางกฎหมายหรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญนี่ เขาก็บอกอยู่แล้วว่า สิ่งที่ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้นั้นมันไม่ถูกต้อง
ครับ
มันขัดแย้งต่อมาตรา
ครับ
68 เพราะมาตรา 68 บอกว่าถึงแม้ถ้าสมมติว่ามีการยื่นขึ้นมาว่ากล่าวหากันว่ามาตรา 68 ล้มล้างปกครองหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐนะ ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริง ในวรรคสองเขาบอกว่าในกรณีที่บุคคลหรือพรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่ง เขาท้าความถึงการกระทำที่อ้างว่ามีการเปลี่ยนแปลงการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐนี่วรรคหนึ่ง เมื่อมีการกระทำตามวรรคหนึ่งถ้าเขาว่างี้ให้ผู้ที่ทราบการกระทำดังกล่าวมีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุด ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
เขาไม่ได้ให้ศาลรัฐธรรมนูญไปยุ่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะศาลรัฐธรรมนูญจะยุ่งได้ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ค่ะท่านอุดมคะ
มันไม่ใช่ศาลที่ ทำอะไรได้ตามใจชอบ ต้องทำตามขั้นตอนที่เงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้
ค่ะ
อย่างบางเรื่องที่ ต้องผ่านการเสนอมาจาก ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานวุฒิสภา หรือองค์กรอื่นก็ต้องปฏิบัติตามนั้น
ค่ะนอกเหนือจากนี้ตัวองค์คณะล่ะคะท่านอุดมคะก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศขอถอนตัว3คนก็คือนายนุรักษ์มาประณีตนายสุพจน์ไข่มุกแล้วก็วสันต์สร้อยพิสุทธิ์ซึ่งทำหน้าที่ประธานด้วยแต่ท้ายที่สุดที่ประชุมไม่อนุมัติให้ถอนตัวในครั้งนี้ท่านมองยังไงในการหากมีการตัดสินคดีมาโดยตุลาการเหล่านี้
คือโดยปกติแล้ว ตามหลักกฎหมายจรรยาบรรณหรือจริยธรรมที่เขาทำกันมา
ค่ะ
ผู้ที่มีตุลาการที่มีส่วนได้เสียในเรื่องที่จะต้องวินิจฉัย เขาจะต้องถอนตัว หรือถ้าไม่ถอนตัวก็จะต้องถูกคัดค้าน
ครับ
แล้วโดยจรรยาบรรณเขาไม่เอาหรอกเขาคืนเขาไม่พิจารณาหรอก
<laughs>
แต่คนที่ มี ส่วนได้เสียในการร่างรัฐธรรมนูญนี้มา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพิจารณาเรื่องพวกนี้ ขาดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง
โอ้ค่ะ
ครับ
ขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ครับ
แบบเดียวกับที่คุณจรัญเขาถอนตัวออกไป
ครับ
เพราะอะไรถึงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะอะไรถึงเขาไม่ยอมให้ถอนถ้าถอนออกไปก็ตัดสินไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า องค์คณะของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น จะตัดสินหรือวินิจฉัยอะไรได้ต้องประกอบไปด้วยองค์คณะตามมาตรา 216ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือต้องมีไม่น้อยกว่า5คน
ค่ะ
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ครับ
องค์คณะของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการนั่งพิจารณาและในการทำคำวินิจฉัยต้องประกอบด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่น้อยกว่า5คน
ครับ
การวินิจฉัยต้องอาศัยเสียงข้างมาก
ครับ
เว้นแต่จะมีบัญญัติเป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
ถ้าอีก2คนถ้าเขาอนุญาตให้ถอนไปมันก็ตัดสินอะไรไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ความจริงก็ตัดสินไม่ได้
ครับ
ตัดสินไม่ได้ขัดกับจริยธรรมหรือคุณธรรมหรือ จรรยาบรรณของ ในฐานะที่ บางคนเป็นผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญนี้มา
อืม
ครับ
แล้วจะบอกว่าไม่อนุญาตให้ถอนได้ยังไง
ครับ
มันไม่ใช่ คือเราเรียกร้องให้คนอื่น
ครับ
หรือตุลาการโดยเฉพาะท่านจรัญเนี่ยเรียกร้องให้คนอื่นเขาเป็นผู้ดี
ครับ
เรียกร้องให้คนอื่นเขามีจริยธรรม มีคุณธรรม แต่ว่า เราได้พิจารณาหรือเปล่าว่าถึงตอนที่ตัวเราเองทำการขัดต่อจริยธรรมหรือคุณธรรมแล้วจะทำยังไง
ครับ
เราได้แต่สอนคนอื่นให้เป็นพระ
ครับ
แต่ว่า ตัวเราเอง
ครับ
ทำตัวตรงกันข้าม
ครับ
มันก็ไม่มีใครเขายอมรับสาธารณชนเขาก็ไม่มีใครยอมรับ
อาจารย์ครับอีกสักประเด็นหนึ่งอาจารย์ครับ คือในเมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับได้ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่ไม่รอ
ค่ะ
คำเสนอจากอัยการสูงสุดนะครับปรากฏว่าสั่งชะลอโดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดทีนี้เนี่ย มีท่านจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยนะฮะได้ปราศัยบนเวทีบอกว่า
ครับ
ต่อไปนี้ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับรัฐสภายอมรับการชะลอ คำของศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งห้ามพิจารณาในวาระ3เนี่ยต่อไปถ้าเกิดเอาละเรามองในแง่ดีว่ากรณีวันที่13นี้ออกมา ไม่ล้มล้างนะฮะไม่ล้มล้าง แต่ในขณะที่มีการตั้งสรพิจารณารายมาตราไปเรื่อยๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีสิทธิ์ถ้ามีใครไปร้องก็มีสิทธิ์ที่จะ ระงับได้ทุกช่วงทุกเวลาเลยตรงนี้มันจะทำให้การพิจารณากฎหมายรัฐธรรมนูญมันเดินหน้าไปไม่ได้อีกนะครับอาจารย์ครับ
ก็บอกแล้วไงว่า
ครับ
อย่าว่าแต่กรณี ครั้งนี้ไม่เข้าข่ายมาตรา 68 เลย
ครับ
ต่อให้เข้าข่ายมาตรา 68 ผู้ร้องก็ต้องไปร้องที่อัยการสูงสุด
ครับ
สิ่งใดที่ศาลรัฐธรรมนูญกระทำไปเนี่ยเป็นการก้าวล่วงทำตัวอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือเป็นฝ่ายตุลาการที่ใช้อำนาจตุลาการแต่ไปทำการแทรกแซงหรือทำตัวอยู่เหนือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไปเหนืออยู่ รัฐสภาซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติ มันก็ไม่ได้ เพราะนั้นในการไต่สวนที่ว่ามาหรือการรับคำร้องที่ว่ามาหรืออะไรที่มาเมื่อมันไม่ชอบซะแล้วเนี่ย ผมก็ยืนยันตรงกับท่านจตุรนต์ฉายแสงว่า
ครับ
มันเป็นการเสียเปล่ามันเป็นโมฆะ
ค่ะ
ครับ
ทำกันไปก็ทำกันไปอย่างนั้น
ครับ
อืม
แต่โดยหลักการแล้ว ไม่ใช่ข้อกฎหมายที่จะเอามาถือเป็นหลักว่าต่อไปจะต้องทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ ไม่มีใครเขายอมรับเราจะไปยอมรับได้ไงมันไม่ถูกต้องเราก็ยอมรับไม่ได้
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวองค์คณะเองที่บอกไงคะว่าไม่มีจริยธรรมในเรื่องว่าตัวเองเกี่ยวพันกับการออกกฎหมายในช่วงปีที่ผ่านมาทีนี้พอคำตัดสินออกมาจะทำอย่างไรต่อไปคะเมื่อองค์คณะเองไม่มีความเชื่อถือศรัทธาจากประชาชนรวมถึงตัวเองก็ไม่มีจริยธรรมค่ะ
มันก็อย่างนี้แหละก็อย่างที่ผมว่ามันเสียเปล่าหมด
เสียเปล่า
ค่ะ
มันเสียเปล่าหมดมันเหมือนกับเป็นโมฆะมาตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ค่ะ
ใครอยากจะไต่สวนประชาชนเขาก็ดูกันไปอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เมื่ออย
<laughs> เหมือนปาหนีต้องคนดูค่ะ
ากจะทำก็เหมือนกับจะแสดงอะไรให้ดูประชาชนเขาก็ดูแต่เขาไม่ได้ยอมรับ
ครับ ครับ
อืม
นักกฎหมายที่มีวิชาชีพทางกฎหมายโดยสุจริต
ครับ
หรือนักวิชาการทางกฎหมายโดยสุจริตหรือที่ไม่ใช่นักกฎหมายโดยตรงแต่มีความรู้ในทางรัฐธรรมนูญในทางนิติบัญญัตินี่ เขาก็มีความเห็นโดยสุจริตถูกต้องแล้วที่เขาแสดงกันมาเยอะแยะน่ะ
ค่ะ
ครับ
ผมถึงไม่แสดงความเห็นแต่ตอนแรกเพราะผมเห็นว่าเขาพูดกันมาถูกต้องหมดแล้ว ผมทำงานมา40กว่าปีเนี่ย
ครับ
ผมมีความ เข้าใจสิ่งเหล่านี้มากพอ ผมรู้ผมขึ้นศาลฎีกาตั้งแต่เดือนมกราคม
ค่ะ
ครับ
2533 แล้วผมอยู่ในระดับนี้มานาน
ครับ
ในระหว่างที่ผมอยู่ศาลฎีกานอกจากเป็นหัวหน้าคณะในศาลฎีกาผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกานี่มีฐานะมีเงินเดือนมีตำแหน่ง เท่ากับพลเอกในทางทหารนะขอให้รู้กันไว้
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วต่อมาได้อยู่ในระหว่างศาลฎีกานี่ยังเป็นหัวหน้าคณะคดีปกครองในศาลปกครองของศาลฎีกาด้วย
โอ้โหค่ะ
ครับ
ซึ่ง ในสมัยนั้นยังไม่มีศาลปกครองในประเทศไทย
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังเป็นประธานแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศในศาลฎีกาด้วย
ครับ
แล้วก็จึงมาเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งซึ่งเป็นตำแหน่งชั้น8ในขณะนั้น
ค่ะ
เท่ากับตำแหน่งรองประธานศาลฎีกาแต่แปลเป็นผู้มีอำนาจทางบริหารด้วยนอกจากทำงานทางคดีแล้ว เราทำงานมามาก มากจนเข้าใจได้ ว่าในทางปฏิบัติในทางทฤษฎีหรือในทางวิชาการเนี่ย ใครพูดอะไรออกมาแล้วมันถูกหรือมันผิดหรือมันเป็นการขอไปที
ค่ะ
มันรู้มันฟังออก เพราะฉะนั้นการใดๆที่ทำลงไป ประชาชนเขาก็มองดูเขาก็ติดตามเมื่อท่านอยากทำก็ทำไป
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปบอกว่า ออกมายังไงแล้วโอเค
<laughs> ค่ะ
การออกมาอย่างไรจะโอเคนั้นต้องเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ โอ้โห ครับ
ค่ะ
ด้วยอำนาจหน้าที่ จึงจะผูกพันองค์กรต่างๆ ตามที่ รัฐธรรมนูญมาตรา 216 กำหนดไว้
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากนั้นมันไม่ชอบ มันใครเขาจะไปรับแล้วมันไม่ชอบอ่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้แล้ว
ก็เหมือนอย่างกา เราไป ทำอะไรที่ พระท่านบอกท่านสอนว่า มาทำบุญเนี่ยจะได้บุญจะถูกได้บุญนี่ก็หมายว่าถูกต้องนะ
ค่ะ
ครับ
จะถูกต้องได้สิ่งที่เราเอาไปทำบุญนั้นน่ะต้องได้มาโดยบริสุทธิ์
อืม
ต้องเป็นการที่ เอาสิ่งที่ไปทำบุญหรือไปทำอะไรหรือเรานั่งวิปัสสนาหรือนั่งกรรมฐานก็ดีจิตต้องบริสุทธิ์เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาสตางค์ใครเข้ามาหรือไปทำผิดกฎหมายหรือไป ปล้นใครเข้ามาแล้วบอกว่า
ค่ะ
ได้บุญมันไม่ได้หรอก
ได้บุญครับ
ค่ะวันนี้ก็กลับ
มันตกนรกซะอีก
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่มาแสดงความเห็นได้ฉะ
โอ้โหอาจารย์ครับ โอ้สุดยอดอาจารย์ครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจและหูตาสว่างโดยเฉพาะพฤติกรรมนะครับของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในชุดนี้
ตรงทีเดียวค่ะ ค่ะ ของตุลาการ ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์อุดมมั่งมีดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
อดีตอธิบดีนะคะผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคหนึ่งแล้วก็ท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าองค์คณะ
ครับ โอ้โห
ที่ศาลฎีกาด้วยนะคะก็มีบทบาทสำคัญก็
ครับใช่ ท่านรู้ท่านเข้าใจและท่านก็แม่นกฎหมายและท่านก็ยึดหลักกฎหมายที่
โอ้
ถูกต้องและ
พี่น้องประชาชนที่ทำไร่ทำนาอยู่เคลียร์
ยุติธรรม ครับ เคลียร์
ฟังปุ๊บได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็คือก็ดูเหมือนเขาเรียกว่าปลาหี่ต้มคนดู
ใช่
นั่งดูไปอย่างนั้นแหละ
นั่งดูไปอย่างนั้นแหละเหมื
<laughs>
อนลิเกโรงหนึ่งที่พยายามที่จะสร้างปาหีให้พี่น้องประชาชนได้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็กล่าวขอบ
นะ